คุณไม่มีความสุขใช่ไหมงั้นเรามาร้องเพลงให้มีความสุขกันหากว่าคุณนั้นมีความสุขจงปลบมือพลันหากว่าคุณนั้นมีความสุขจงปลบมือพลันหากว่าคุณนั้นมีความสุขแลอยนแสดงให้เราได้ดูหากว่าคุณนั้นมีความสุขจงปลบมือพลันหากว่าคุณนั้นมีความสุขจงกระทืบเท้าหากว่าคุณนั้นมีความสุขจงกระทือเท้า หากว่าคุณนั้นมีความสุขและอยากแสดงให้เราได้ดูหากว่าคุณนั้นมีความสุขจงกระทืบเท้าหากว่าคุณนั้นมีความสุขก็จงดีดนิ้วหากว่าคุณนั้นมีความสุขก็จงดีดนิ้วหากว่าคุณนั้นมีความสุขและอยากแสดงให้เราได้ดูหากว่าคุณนั้นมีความสุขก็จงดีดนิ้วหากว่าคุณนั้นมีความสุขตะโกนฮูเร หากว่าคุณนันมีความสุขตะโกนฮูเรหากว่าคุณนั้นมีความสุขและอยากแสดงให้เราได้ดูหากว่าคุณน claro ั้นมีความสุขตะโกนฮูเร่หากว่าคุณนั้นมีความสุขจงปลอบมือพลันหากว่าคุณนั้นมีความสุขและอยากแสดงให้เราได้ดูหากว่าคุณนั้นมีความสุขจงปลอบมือพลัน หากว่าคุณนั้นมีความสุขและอยากแสด,แดงให้เราได้ดูหากว่าคุณนั้นมีความสุขจงปลบมือพลัน